ผมเอง ODY 330 ขย่มเตียง แตกพังมาแล้วนับไม่ถ้วน และตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม6โมง
อ๋อ
Assalamualaikum waalaikumsalam.
และตอนนี้ผมโคตรจะปิงเลย มันปิงอยู่ขนาดที่ว่าเห็นตัว
เงินก็มีแค่ซื้อโคมไฟแค่นี้
ดูนั่นทางเดินที่แสนจะโล่ง โล่งโจ้งหมด ไม่เหลือแม้แต่ใครสักคนเดียว แล้วกูจะมาทำไม ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเหรอ ทำไมกูเห็นทุกคนเดินปิงมาแล้วหรือว่ากูเล่นกาก
ตอนนี้ ผมโคตรจะปิงเลย ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันอาจจะเป็นเพราะพลังงานบางอย่างก็เป็นไปได้ ไอ้เหี้ย
เซิร์ฟนี้ ping เท่าไหร่พวกมึง
ปิงแม่งปิงอะไรนักหน้าวะไอ้สัส เฮ้ยมึงเปลี่ยนเซิร์ฟนี่กูไม่ไหวแล้ว
เซิร์ฟนี้
และตอนนี้ผมอยู่กับคุชิ
เปลี่ยนเซิร์ฟดิไอ้ฟุ๊กเปลี่ยนเซิร์ฟดิ
ตอนนี้เพื่อนผมก็มันมีปัญหากับการ ping อย่างมหาศาลแต่ยังไม่
เปลี่ยนตัวอะไร
เอาล่ะตอนนี้ผมเริ่มการเปลี่ยนเซิร์ฟไปที่เรียบร้อย และตอนนี้ทุกคนนั้นไม่
มา
ping อีกต่อไปแล้ว เย้ ขึ้นลิฟต์เลย
กูว่า ping กู ping 500กู ping รัวๆเลย
ตอนนี้ผมยัง ping เหมือนเดิม แต่วิธีแก้ แค่เข้ามาเล่น จบ
เออพวกมึงเอาเราต้องเล่นตั้งแต่เริ่มใหม่เลยวะ
ใช่ และแน่นอนว่ามันทำให้ เร้าใจขึ้นเยอะ เพราะผมนั้นได้เล่นไปแล้วหนึ่ง
นี่มึง
แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันวะ
แต่มันเกิดเหตุการณ์อภินิหารเกิดขึ้น
ชั้นสาม
คือแม่งบั๊ก บั๊กพ่อตายเลยครับ
อ่ะ
เอ้า
มันบั๊กเกินไป เกินกว่าที่ผมจะรับได้ ไอ้เหี้ย
ปิงกูปิงกูปิง
หรือความจริงแล้ว
ไม่
แบบนี้นั้นกันหรือเปล่า
เอาไปเซิร์ฟใหม่อีกไหม เอาไปเซิร์ฟคนน้อยมั้ยหาไปเซิร์ฟคนน้อยมั้ย
ไม่ แล้วแต่ กูจะได้อัดคลิป
อุ้ยกู ping พันกว่าเลยพวกมึง
ไอ้โทรศัพท์กระจอกเลย
ครับ
เอาล่ะ
ก่อนที่ ping มันจะติดผัก
ตอนนี้เราได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นรอบที่3เฮ้ย กูเจอลูกน้องโยไม้ กูเจอลูกน้องโยไม้ฟุก
ปุ้นกูเข้าร้องเถอะรีบๆหน่อยเถอะ ping กู700 600แล้ว
กูเจอลูกน้องมาเฟีย
ไมครับ
กูเจอลูกน้องมาเฟียเฮีย เอาล่ะ
กู ping 400แล้วปุ้นเร็วๆปุ้น
ผมเริ่มก่อนขึ้นมาชั้น3ของคนที่จะเรียบร้อย
ไปดิเข้าเข้าเข้า
เข้าดิรอนเรายืนเลยทำไมเข้ามาได้ เอาล่ะ ตอนนี้ ได้เวลาเริ่มเรื่องราวของเบนเทนิสัน เด็กชายผู้มีความฝัน
มา
ที่จะต่อเอเลี่ยนทุกสายพันธุ์เหมือนพวกเรา เอาล่ะ เรามารับชมกันเลยดีกว่า กูไหล
เนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยปิง 2,000 กว่าหยุดแม่
เอาล่ะและตอนนี้เราได้เข้าสู่ช่วง intro ของแบบนี้ เรื่องราวมันเริ่มต้นจากมีเกมเป็นเรื่องประหลาด
อันนี้ กูอยากถามจริงๆว่าอันนี้คือปิงเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยปิงแม่งพันกว่าเลยอะ
แล้วนี่อาจจะเป็นพลังงานของสกิบิดี้ดีเจซิกมาก็ได้ เขา
มากูปิดคาปิงละ
อาจจะต้องการให้นายนั้น ออกจากแบบนี้ <laughs> กูเกลียดเสียงไว้เหี้ยมึงหยุดที่ชิงชักชิงชักนี่เหี้ยเรากินว่ะ ขอบคุณมากเถอะ อ่านไม่ออกสตูดิโอ ตก ไอ้สัตว์ตกใจว่าอะไรฮิป โอ้ย80 ปีของโรงเรียน ที่มีอะไรไม่รู้ The Game and Firelight
พอเหอะไอเตอร์พอเหอะกูบอกพอ พอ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 ไม่ต้องเล่น
โอ้ยสัตว์กูต้องใจไอ้เต้ยได้ฮิต
เออกูยอมแล้วกูยอมแล้ว
ถ้ามึงยังไม่พออีกกูจะเลิกเล่นเลยอะ
ใครผิดเพี้ยเหรอเออกูยอมแล้วกูยอมมึงละ
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มาช่วย
ตกใจว่าเลย
อุ้ยเหี้ย
งานครูกลับก่อนนะคะ
ไอ้หน้าเข้าไอ้ลิเกเอ้ย
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6 โมงแล้ว
เดี๋ยวมันเลย
โอ้โหหั่นละโอ้โหแม่งกูดูว่าของใหญ่
6 โมงเย็น
กำลังรอผู้เล่นตัวโหลดครบ
กูโหลดเสร็จแล้วนะรอใครอ่ะ
โอ้ยเรามาเสียนะครับ เรามาเสีย
เราคนนี้แหละ
ครับโอ้ยเรามาเสียนะครับ
ตอนนี้มึงว่ากูไม่ได้ละกูไม่ปิ่ง
โอ้ยเรามาเสียนะครับ
ไอ้เหี้ย
อืมอืม
เรามาเสียนะครับ
พวกมึงเมื่อกี้ พวกมึงเมื่อกี้กูเผลอไปกดปุ่มมันเล่นเพลงที่กูเปิดค้างไว้ในเครื่องอะแล้วชื่อเพลงซิกมา
โอ้ย sigma boy sigma boy
แข่งกับมัน
sigma boy sigma
มาเสร็จแล้วนะ
sigma boy sigma
ไม่โหลดนานจังวะ
โอ้ย sigma boy sigma boy sigma boy เอ็กเปโตแอปเปสเปตระปะกะสปอย
เสมอ
โอเคกูโหลดเสร็จแล้ว
ไม่ชาเลยอะ
มา sigma boy sigma boy sigma
มา
boy
พี่รันพี่รันพี่รันไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ลาสเปลาสเปลาสเปลาเอ้าไอ้ตอนนี้ ไอ้ที่เข้ามาสู่ช่วง
อันหนึ่งอย่าเพิ่งกดไหลเล่นนะเปิดประตูให้หมดทั้งหมดก่อน
ว้าว เย้ ตับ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 
มึงเปิดประตูให้หมดก่อนนะ กูเข้าแล้วเปิดประตูให้หมดก่อนเถอะกูขอร้อง
ตอนนี้เราจะได้เข้าสู่ช่ว
มันจะได้เล่นง่าย
งครูสาวเซ็กซี่ขยี้หัวนมเด็ก
ๆมึงเปิดประตูให้หมดอย่างมันจะได้เล่นง่ายๆไอ้พวกเหี้ย
เกมแม่กูเห็นใน iPad มี Free Fire ด้วย
ยังไงไม่มี Free Fire ไม่บอกว่าไงว่าครูเล่น Free Fire ครูสมอน
อันนี้เปิดแล้ว
ไม่
ชั้นสอง
เราลืม iPad นะ
ครูสมอนซี่สกิปเล่นหนึ่งแข้งอ่ะ
แป๊บนึง
ไหน
โอเคอันนี้ชั้นท้ายละ
เออได้
เปิดประตูครบเสร็จยัง
เบอร์เก้ เอาล่ะแล้วตอนนี้
ถ้าเชิญกูมาเนี่ย
เรากำลังเอ้ยนี่แย่เนี่ย เก็บทำไมนะ
เอ้าไอ้เหี้ยมัน
หนูบอกว่าตัวละครของผมนั้นจะเป็นผู้หญิงนะเนี่ย เซ็กซี่ เออ
ไอ้เหี้ยพวกมึง
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
คุณเป็นใครกันเนี่ย อยู่ดีๆโอ้ยโอ้ยลีลาเด็ดมากครับเอาไปเลย10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ในการแม่ได้สวยมาก
อ้าว โอ้เหี้ย
จ้ะ
ยังปิงอยู่เลยพูดเลย
พ่อจ้ะ เอามึงจึงตูมเลย ครัวบัก
โอ้เหี้ย
นี่เอาตัวเราจะอาจารย์สมอนซี่
เฮ้ย ผมอ่านไม่ออกครับผมอ่านภาษาไทยไม่ออก ช่วยกูด้วย โอ้
เฮ้ยอะไรวะ
อู้ เอาไปตายไหมจะได้ไปเริ่ม
บางละจันบางละจันบางละจัน
ศีลธรรมมีมากๆมายจะเหลือเกิน อ่า
เส้นผมอันแรกอยู่ชั้นล่าง
มีอาจมียืนอยู่ทั้งวันเป็นเดือน12บางละจันบางละจันบางละจัน
ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง
นึกใจร้องเพลงอะไรนะ
มีอาจยืนอยู่ทั้งวันเป็นเดือน12
ตายห่าไปแล้วหมาวัด
สั้นเลย
เดินบ้านเลยอ่ะโจเอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหน แม่งกูสั่น
ไม่ปิงอะไรเนี่ยปิงอะไรเนี่ย
เงยปิงอะไรปิงอะไรเบียวอะไรเบียวอะไร ไหนห้าคนหม้ออ้อยเร็ว
ปิงเลย
ภารกิจตามห้าคนหม้ออ้อยไอ้ ภารกิจตามล่าห้าคนหม้ออ้อยครู
ไอ้ ตามแผนตามแผน
เดินมือจนมือจนเสือ แล้วพี่มันติดห้องน้ำดิ
ตามแผนไอ้ฟุกไปอีกห้องหนึ่งฟุก
คนละห้องเลยคนละ
ไอไป
ยังไม่ก็เปิดแม่งทุกห้องแม่งเลย
ห้องเนี้ย เดี๋ยว
คนละห้อง
เราใช้แผ่นนี้เลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่กันในห้องเดียวให้หมด
เออ
เพราะตอนนั้นที่กูปิด
ไป เดี๋ยวพอใครตายปุ๊บเรา
เพราะตอนที่กูปิดขัง
แบบพอใครตายปุ๊บแล้วก็ปิดเลยแล้วก็พีชีพ ไอ้น้ำเงิน
มากูพีชีพเองเกมกูบักด้วย
ไอ้เตอร์มึงก็ต้องมาห้องนี้เพราะว่ามันจะได้ปิดได้ ฟูเข้ามาฟูเข้ามาฟูมา
ไม่กูพีชีพเอง เดี๋ยวกูตายเองพวกมึงก็ปิดประตูเอา
ถ้ามันถ้ามาห้อง
เดี๋ยวกูบอกมันนะ
แล้วคือครูจะมาไหมเนี่ย ไอเตอร์มึงคงไปรอมานะ
เออเติมไปลองแบบนี้ เขารอ
แล้วครูมันอยู่ไหนปะ
เอามาไอ้มาแล้วบ้านอาบน้ำก็ไอ้มาอ่านหนังก็วิ่งไม่ผิดหรอก แปลกๆไว้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชายชายหนึ่งคนก็ซูชิหนึ่งตัวแล้วผู้หญิงหนึ่งคน เออ
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
อะไรใครตายเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ยัง
ยัง
เอา
ยัง
มันไม่เข้ามันไม่เข้ามันไม่เข้า
เข้ามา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 ดิกับกู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันรู้ดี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 
ปิดประตูปิดประตูดิ
เอ้าไปได้แล้วอ่ะ
อ๋อมาหาไปแล้วเอาตาย
เฮ้ย รอมารอมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้ามา
มันรู้ดี
เข้ามามา
พูดเดี๋ยวกูรอดเดี๋ยวมึงเออ
เฮ้ยมันรู้ดีอะ
เอาปิดเลย เข้ามาแด้ไอ้ซ่าน มันไม่มาเตอ
เข้าไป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 เตอร์
เอาแม่งมันจับมาขอมาเลยนี่ก็ต่อยเลยสลบเลยกู ก็ทำไมอ่ะดูคนเราแล้วโอ้เป็นครูได้ไงเนี่ย อืม เอาไอ้เหี้ยเราไม่ตายกันรัวๆเลยมึงแม่งโดนดักเกิด
แม่ง
เอาอยู่นู่น
เอ้ย
บางพระจันทร์บางพระจันทร์บางพระจันทร์ เฮ้ยที่ว่า ไอ้เหี้ยังไม่มีบอสไอ้เหี้ย กลัวแล้วกูกลัวแล้ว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  โอ้ยดีบดีบทำไมดีบทำไม เหี้ยแม่งกูกลัวแล้วไงเหี้ยแม่งโง่ดิ กลัวแล้วกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วกู แล้วเป็นห้าอะไรอยู่
มาปิดประตูมาปิดประตูมาปิดประตูห้องน้ำหน่อย
ห้อง ห้าอะไรอยู่ในห้องเลย
เฮ้ยไม่ทันละ
ทำเป็นห้าอะไรโอ้ โอ้มันต่อยนะมันเอา
ไม่มีอะไรทำจนกูให้ครูแกฆ่ากูเล่นแล้วอะ
ครูข้อนั้นมันไปไหมครูข้อนั้น
เฮ้ยทีโพสทีโพส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอย่าแว่ใจเธอคือตอนนี้ถ้าเราเอาครูเข้าห้องน้ำเราจะได้ยินใช่ไหมเนี่ย
เออดิ
เหี้ย
อีโฟมันไป นี่มันทำไมอะครู เราทำไมต้องน่ากลัวด้วยอะ ทำไมต้องน่ากลัวด้วยครู ทำไมต้องน่ากลัว โอ้ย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  ทำไมต้องน่ากลัวด้วยอะครูคุยกันดีๆก็ได้นี่ เอาเฮ้ยเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้ว เออจะเป็นลมไหมเนี่ยมันเจอครูทีโพสไล่เนี่ยกูจะบ้า
กูเข้าไปยังกูเข้าไปยัง
ไปได้แล้วมันก็ทีโพสอยู่นั้นเนี่ยชั้นบนเนี่ยเขาห้องน้ำไปแล้วเขาห้องน้ำไปแล้ว เขาห้องน้ำไปแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรเล่นทำไมไม่ฟัง
พวกมึงล่อกันได้ไหมล่อกันมาข้างบนได้ไหม
กูอยู่ชั้นบนเนี่ยไอ้เนี่ยอ้าวครูเข้าห้องน้ำไปแล้วอ่ะ ไป ครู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 เว้ย แต่เขาดูซับซ้อนกับชีวิตเขาเนาะ จะมาก็ไม่มาจะไปก็ไม่ไป เวลาเขาดูซับซ้อนก็หัวใจเขาเนาะ โอ้ทาวิง เหมือนตำรวจคนนั้นเลยอะ ปิดทำไม เปิดเลย อ้าวไปนู้นแล้วเราควรวิ่งตามตู้เขานะ อ๋อล้มมาแล้ว อ๋อ เอาแล้วกูเดินเข้าห้องเลย มีกูเดินเข้าห้อง
ไอ้เหี้ย เอาพวกมึงทำอะไรกินกันแล้วอะพวกกูกำลังสนุกกันอยู่เลย
อะไรเรียกอะไรเรียกอะไร โอ้เออครูใจเย็นครูใจเย็นครู เราคุยกันได้เราคุยกันได้ โอ้เอาแล้วเอาแล้วเขาแอบเขาไปกลางแกแล้ว เออเขากลางแกเขากลางแก
กูทำเกมบั๊กไอ้เหี้ย
โอ้ยฟุกมันว้าออกมาเลยเนี่ย ตายหมดเลยแม่งเก็บสามอะ แอวจัด
โอ้โห
ครูเก็บสามอะแม่งคิดเป็นคิว
น่ากลัวจัดเลยครูแม่งทีโพสใส่ไอ้
เออแม่งรู้ป่าวไอ้แบบครูทีเพิร์สตัดครูทีโพสตั้งแต่หน้าทางอะจนมาถึงห้องกูอะ จะน่ากลัวไปทำไม
เกมกูบาดไอ้สัส
โอ้ตายหมดเลยเอาโอ้ยเราจะพลาดไหมนะลูกวันเนี้ย
สวย
มึงอะ
เกมกูไม่บับละ
ก็พวกมึงเล่น ก็พวกมึงเล่นกันไง
เอาไอ้ก็คงไม่ไปสักทีกูไปไม่ได้
ใช่กู
ไม่ไปสักทีเป็นเหี้ยอะไร มีใจเออ
ไอ้โฟก อีกอันหนึ่งอยู่ไหนบอกกูมา
อยู่ชั้นสาม
ชั้นสาม
เดินเข้าเลยกูเอาวิ่งมาแล้ว โอ้
เอ้า
กูถ้าบาร์อีกกูฆ่ามึงแน่
วิ่งวิ่งเลย
ไอ้ปุ้นไอ้เหี้ย
อะไร อะไร
แม่งกูแขนอะไอ้เหี้ยทีโพสอะ
มันทีโพสไล่กูแขนวันกูเอาน้ำมันพรายออกมาแม่งไอ้เหี้ย แล้วคือ
ไอ้เหี้ย
มันจะ
โอ้ย
ยิงกูไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วคือมันจะไม่ไปได้ชั้นนี้จริงดิวะ
ก็เราอยู่ชั้นนี้กันหมดไง
งั้นพอเข้าไปปุ๊บ
มาเดี๋ยวกูร้อย
งั้นพอเข้าไปปุ๊บแล้วคนแล้วแบบลองแยกย้ายแบบไปคนละที่คนละทางไม่ดูที่เขาจะไปห้าใคร
ปิงว่ะมาละปิง
ให้เตอร์ล่อครูเขาให้เตอร์ล่อครูเขา
เฮ้ยเขามาอยู่แล้ววะ โอก้าทองมาแล้วไง ห้องน้ำศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวไอ้ปนเตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะในห้องน้ำ
มาละกูมาละ
เดี๋ยวกูอยู่ตรงเดี๋ยว
เลยลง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 เลือกขึ้นเลยลงเลือกขึ้นเลย
ขึ้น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 ไปกับผมอะ
ไป
โอเคจานวิ่งวนอยู่แถวๆข้างล่างแหละ
ไปไปดิ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไหลมาให้กูก่อน
จาน
กูเข้า safe zone
จานพ่มน้อยจาน
กูแล้วทำไมมึงมาในห้องวะไม่ฟังว่าไง
อืม
จานพ่มน้อยจานพ่มบางจานพ่มบาง
ไอ้กูพูดไปอะไร เฮ้ย ไอ้พูดรู้เกมมาแล้วพวกมึง
หมายความว่าไง
ก็คือมันรูปเกมแล้วไง ก็คือไม่มีอะไรก็แค่มัน
อ้าวตายพวกมึงโชคดีแล้วกันนะ
วิ่งห้าเลยงั้นไอ้เหี้ยอยู่ได้วะ เอาเตอร์สวัสดี โอ้ย
มาที่ที่ผักมันบักอีกแล้ว
อ้า โอ้ยทีโบทำไมทีโบทำไมทีโบทำไม ทีโบทำไมทีโบทำไมทีโบทำไม ไอ้เหี้ยกูสลบเลยมึงทีโพสอัดหน้ากูอี เออตานี้วุ่นวายยังวะ มีไร
ไปเล่นใหม่พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ไปเล่นใหม่พรุ่งนี้ไหม
ก่อนจบ ตีตีตีแล้วกันครูขอละกันสักทีได้ไง เฮ้ยสัตว์
กูมีแล้วว่าครูแม่งบักที่ประตูอะ
เอ่อ เครื่องบนทำไม่หยุดเลยเอาเป็นว่าตัดจบเลยแล้วกัน